มา ต่อต่อ อี พี สองนะ ไปไปไปต่อ โอ้โห
อี พี สองก็ต้องรอสักสักพักไง
นี่เลยอัดแล้วเนี่ย
อ้าวต่อเลยเหรอ
เออต่อเลย
อ๋อ โอ้โห
ขยันตรงเนี้ยขยัน
ไป ขยันไปต่อลงนู่น
อันนี้รอบสองนะ
เออ
ถ้าปังดูอยู่ขอยืมก่อน
<laughs>
ไม่ไงเราต้องขอไง พอรถเนี้ยเป็นรถโดเนทส่วนมากแอดมินเขาไม่ค่อยเสกกัน เพราะส่วนมากแอดมินเขาจะบินกัน
บินอย่างเดียวใช่ปะ
นี่นี่นี่โชว์สเต็ปหนึ่งเฮ้ยหมีน้อยอยู่ตรงนี้ว่ะ นี่
พี่หมีมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
มาเกิดไหนไม่รู้ <laughs> จริง จริงเห็นอยู่
อ๋อ
เออเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้นี่เหรออ้าว
เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยพี่เจมส์
กำลังกำลังจะไปไหนจะไปไหน
ไปส่งผมก่อนหน่อยก่อนใหม่อ่ะ
ฮะ
เอาพี่พี่หมีน้อยมาเกิดตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีมาเกิดตรงเนี้ย
เกาะไม่เหรอ
เอ้า
ไปไหนละ
อ้าว
อ๋อ น่าจะซอรี่ดึง
อ๋อ
เป็นไงล่ะการขับรถ เฮ้ย ถ้าพี่จำไม่ผิด พี่เคยมาเล่นเนี่ยกับไอพัดน้อง ไอพัดอ่ะ เออ
อ่ะไอพัดอ่ะ
เคยมาเล่นไปดูคลิปพี่เดี๋ยวมันจะมีคลิปหนึ่งอ่ะที่แบบไล่ชนกันอ่ะ เชื่อโคตรมันเลย
ตรงกลางนี่ใช่ไหม
เออคือแบบมึงขับรถเลยขับรถไล่ชนกูได้กูให้สองแสนห้า
โอ้ตรงนี้เลนเนี่ยนะ
เออเล่นกันตรงนี้แหละ ในในนี้แหละ โอ้โห ชนกันยับ
โอ้กี่คันกี่คัน
ก็พี่พีเฟกมัน จี ที อาร์
โอ้
เล่นกิจกรรมมาแหละอืมขับรถ โอ้ มาดิ มาดิ เก่งจริงตามดิ ไม่รู้มันจริงอะแหม
ผมยิงสวนแม่ง
มาดิ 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 ไม่ปืนที่อะไรมัน
ไม่ตามอ่ะอ๋ออ๋อ
ไปตำรวจ ตำรวจที่กัญชาเต็มเลย
ไอ
กู
ผมยิงสวนได้ปะ
อย่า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 นี่กูเป็นผู้กองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กองโดนโดนล่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
อ๋อ
ผู้กอง
เออไอ้ตำรวจขับรถอะไรมาน่ะ
ผู้กองโดนล่าเฮ้ย
กองโดลล่า
เฮ้ย กูเป็นผู้กองกูยังโดนล่าเลย อะไรวะเนี่ย
โยนไม่ขึ้นพี่โยนไม่ขึ้น
ใช่ไงยศไม่ขึ้นไง ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าเวรไง มันก็เลยล่าเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลครับรบกวนลงจากรถด้วยนะครับฮัล
เอ้ย
ไม่ครับ
โหล
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่ไม่เดี๋ยวผมยังไม่เข้าเวร
พอแล้ว
เฮ้ยพี่กลัวมันยิงว่ะเฮ้ยมันยิงแล้วมัน จบเลยนะ
ฮัลโหลครับรบกวนจอดรถแล้วลงจากรถด้วยครับฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง กูกูไม่เข้าเวรแล้วกูมามาเคลียร์ตำรวจให้ผมเข้าเวรก่อนได้ปะ ได้เปล่าคุณตำรวจ ให้ผมเข้าเวรก่อนได้เปล่า
ว่าไงนะ
ให้ผมเข้าเวรก่อนไม่ได้เหรอ
เอ้ย
ตกใจผม กูก็ตกใจตำรวจไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่ไหนก็ไหนๆแล้วคือแบบอืมมีกัญชาในตัวนะ
เอ้ยมีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ได้ดิกัญชาในตัวผม
แปดร้อยว่ะ ตำรวจถามมีเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกมีแปดร้อย
อ่ะได้ได้บินเฉย
เดี๋ยวผมไม่ได้บินหนีตำรวจ
<laughs> เอ้ย บินเฉย
ผมผมบินเพื่อกันตอนที่คุณตำรวจยิงไง
โอ้ไม่ไม่แฟร์อ่ะโอ้ไม่แฟร์เลยอ่ะบิน
ไม่ฟังผมก่อนสิ ผมไม่ได้บินหนีอันนี้ผมบินเพื่อตำรวจยิงกันไงเราจะคุยกันก่อนไง
เอาโอเคได้ได้อ่ะคุยมาคุยมาคุยมาเจรจามา
อย่าอย่าหันมาฝั่งนี้สิผมมีกัญชา
ได้ไม่หันเอาไม่หันไม่หัน
ฮัลโหลฮัลโหลเห็นเห็นซอ
มีกัญชาอยู่ในตัวแปดร้อยกว่าอันอะ
เห็นเห็นซอรี่โบบ้างไหม
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น
<laughs>
จากนี้กูไม่เห็นใครทั้งนั้นแหละ โนโนเวอร์อะไรกูก็ไม่เห็น
เออไม่เห็นเลย
แปดร้อยกว่าอันนี่
โหคิดคิดหนีเหรอครับฮัลโหล
โอ้คิดหนีคิดหนี ปังปังดีนะ
อ๋อโอ้โห
หนีเราหนีตำรวจแต่เราจะไม่บินหนีนะเราเราจะขับรถบินหนีนะปังนะขอขอยืมก่อนกำลังมันเลย
ดู ครับ อ๋อจอดจอดรอจอดรอ
เออตำรวจตำรวจไม่ทันแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้ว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  โอ้โหโคตรเร็ว
เย็ด <laughs> ดักหน้าด้วย
ตำรวจโคตรเร็วอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงเร็วจริงเมื่อกี้ สงสัยรถจูนมาดี
จุดโอ้โหเนี่ยไม่เราไม่เห็นนั่นแหละเมื่อกี้
อุ้ย
ตำรวจชน
ตำรวจชนตำรวจชน
ลองนะมีคนซุ่มยิงเสื้อแดงเฮ้ยเมื่อก่อนเฮ้ยเมื่อก่อนพี่เสื้อแดงที่ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ไม่รู้ใครอ่ะแม่งใส่เสื้อแก๊งอ่ะก่อนที่จะเปิดคลิปอ่ะพี่บอกให้มันไปถอดออกครับครับผมถอดนะครับพี่ครับครับผมขอโทษครับพี่ ตอนแรกไม่ไปถอดมันบอกทำไมจะไม่ถอดทำไมมีอะไรเด็กโคตรเด็กเลยชักมีดออกมาจะถอดไม่ถอดครับครับพี่เดี๋ยวผมถอดครับพี่แป๊บนึงครับ
เสียงเสียงแบบเด็กปะ
เด็กเลยเด็กเลย
เฮ้ย ลูกของพี่หนมปังหรือเปล่าเสียงน่ารักน่ารักอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่ใช่เหรอ
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่อันนี้พี่พี่รู้แล้วลูกขนมปังอ่ะคนไหน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจอยู่ไหนอะ
รู้อยู่ไหนวะ ไอ้บ็อกซี่
<coughs> ไอ้ คันคอเลยเฮ้ย
อ้าวแล้วไอ้ตำรวจคนนั้นน่ะ
นี่ไงตำรวจนี่ไง นี่ไงตำรวจนี่ไง
อีกฝั่งเฮ้ยเอา
เอ้า เอ้า
ไม่เห็นหรอนะ
เออไม่เห็นแล้วนะ โอ้ยพี่ตูนโคตรกวนอ่ะจะระวังครับไอ้เสื้อแดง <laughs> กลัวแล้วพี่ตูน
พี่ตูนน่าจะเป็นผลซุ่มยิงนะ
นี่ขนาดไม่ได้บินนะเนี่ย
ได้หรือเปล่า
ตามอีกแล้ว ตามกูอีกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเกะกะเฮ้ย เฮ้ยคนนี้ตำรวจทำงานดีมากเลยคนเนี้ยเอาจริง
จริงจริงไล่โคตรดีอ่ะ
โอ้โหปล่อยพิมพ์ดีจัด
ตลอผิดฝั่งตลอตลอผิดฝั่งนะ
อยากกระโดดข้ามไปอีกฝั่งนึงว่ะ ไปแบบกดเฮดแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งอ่ะตอนที่เล่นกับชาวีอ่ะ
อ๋อ <laughs> อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวตำรวจตามไม่ทัน
อันนี้ก็ถือว่าเกณฑ์คนแล้วนะเนี่ยเราเกณฑ์ตำรวจแล้วเกณฑ์ทุกคนอ่ะ
ตำรวจตำตำรวจมันตามไม่ทันจริงดิ
อยู่นี่
อ้าว ตำรวจท้อ
ไอ้นู้นตามอยู่อ่ะเก้าเก้าศูนย์อ่ะ
เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ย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 
เฮ้ยตำรวจตามคนติดอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ทำงานดีจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดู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 ตามดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องเหรอเฮ้ย นี่
เออ
สเต็ปโอ
ลุงไปหนึ่ง
สเต็ป เจ ดี เอ็ม แบบโคตรเหี้ย
รอก่อนรอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจตามไม่ทัน
คุณตำรวจเจรจาเจรจา ขอเจรจา ผมขอเอ๊ะเจรจา
เจรจาตำรวจเจรจา
ไอ้จ้า
เฮ้ยดูดิเนี่ยเนี่ยต้องต้องบินต้องบินขึ้นเพราะแบบนี้แหละ ให้ผมเข้าเวรก่อนไม่ได้เหรอ ตำรวจมันนี่สิให้ผมเข้าเวรหน่อยไม่ได้เหรอ
เอ้ยขอตรวจก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้าเวร
ก็ก็มีอยู่แปดร้อยอันน่ะในตัวก็เป็นผู้กอง
ก็มีก็เป็นผู้กองอะเนาะ
ในตัวมีเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
มียี่สิบอันนี่ตอนนี้
อุ้ยแปดร้อยเจ็ดสิบสองอัน อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้า มันไล่ใครกันแน่อะเอา เอ้า
อยากแตกหมดแล้ว
เรียบร้อย
แล้วมันพลิกไม่เป็นด้วยนะนั่นน่ะ
กลับไปดูหน่อยกลับไปดู
นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูนะดูนะ เดี๋ยวดูมันนะขับนะขับแบบยางแตกๆอ่ะ
ไปไหนอะน่ะ ขับไวด้วยนะ
ยางแตกมึงจะขับเร็วด้วยนะ
ขับไวจริงขับไวจริง
รถบินนี้เราจะเอาจะเอาไว้ถ่ายเฉพาะตอนตอนอัดคลิปนะแต่ปกติไม่ใช้
โอเค
มันขยันยังวะเฮ้ยยางแตกนะเฮ้ย
เออยิงยางแตกนะ
เรียบร้อยติดติด
ไม่เปลี่ยนอีก
โอ้โห
เฮ้ยดีใจแล้วนะ
ไปไปหาตำรวจต่อดีกว่า
ไอ้ตำรวจคนเมื่อกี้มีไหนแล้ววะ
เออเนี่ย เฮ้ยมันเปลี่ยนชื่อแล้วไอ้สมหมายอะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนิวก็อตเนี่ย
เอ้าหาย อ้าวใช่เหรอ
อืมเพราะชื่อในดิสมันชื่อนิวก็อต
อ๋อ
มันบอกมันโดนแบนนะแล้วมันบอกพี่บอกพี่ไม่ได้แบนนะมันบอกเอาแล้วใครแบน กูจะไปรู้เหรอ คนเขาอยู่ตั้งเยอะแยะขนมปังก็อยู่
มี มีตั้งหลายคน
ซอรี่โบยูดีออยอ่าดีเอ็มอ่าใครอีกอะสกูปปี้ดู โอ้หลายคน
มีตั้งหลายคน
อืม ถ้าจะมาเอากูคนเดียวเลย
จริง
หรือว่ามีรถไหนที่มันแบบไม่ใช่รถบินมั้งปะแบบแรงๆหน่อยไม่ต้องแรงมากอะ ควบคุมง่ายๆอะเฮ้ยเอาเอาเอา อา สามสี่ดีกว่า
อาสามสี่อ่ะ
อยู่ไหน
พาวพี่
เออปะปะโอ้ชื่อชื่อในเกมโคตรเท่เลยประยุทธ์
จริง
คลิปคลิปจะบินป่าวะ
ไม่บินไม่บินไม่บิน
ประยุทธ์เลยนะ อ่ะแล้วกูแล้วกูใส่เหี้ยได้ตอนไหนเนี่ย
ลา
โอ้มีแมวเหมียวด้วย
ให้หมดพาวเลยเนี่ยให้หมดพาวเลย
<laughs> เขาไม่มีไข่ <laughs> มันไม่มีไข่
<laughs>
เหงารถไอ้กู เอา ขอ อา สามสี่ หน่อย
คันนี้ปะคันนี้ปะ
ไม่ใช่ อา สามสี่ ไอ้นั้นไอ้นั้นเด็ดไม่รู้เขาเรียกอะไร
อ๋อ
รถสนามอันนี้ก็แข็ง
รถอะไรไม่รู้น่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เดินไปเฮ้ยเอ็งถอดชุดแก๊งด้วยไม่ถอดอ่ะมีทำไมมีอะไรเปล่า
อ้าวมีอะไรเปล่าเด้อ
ก็เลยเดิน
ห้าวเลย
ก็เลยเดินไปใกล้ถือมีดไป อ๋อครับครับเดี๋ยวผมถอดครับพี่
<laughs> ห้าวเลยนะ
อ่า ตำรวจ
เอออืม
ก็แบบร้อนวิชาครับน้องๆเยี่ยมมีพีพีพีซี
ตำรวจอยู่ไหน
โอ้โหโคตรเร็วเลยแล้วคันนี้โคตรเร็วเลย
<laughs> อยู่ในเฟซ
เมื่อก่อนพี่ไม่ชอบนะ อา สามสี่ อ่ะใครขอบอกไม่รู้ไม่มีเซ็งไม่เป็น
อ๋อ
แต่ทำไมทำไมเริ่มชอบแล้วอ่ะ
ผมผมได้มาผมขี่ขี่ขี่แบบโอ้ แบบ ไปไปไหนก็แบบ อา สามสี่ไปไหนก็ อา สามสี่อ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้หาตำรวจคนนั้นหาไม่เจออ่ะ
อุ้ย เออ
เฮ้ย น้องใครร้องวะ เฮ้ยจำจำไอ้เมื่อกี้ได้ป่ะที่เรายิงยางรถมันอ่ะ
อ๋อจำได้คันสีชมพู
น่ะมันอยู่บนน่ะน่ะ
อ้าวยังไม่ไปเหรอ
มันขี่มาถึงนี่เหรอมันมาขนกัญชาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกิน
<laughs> มึงนี่ขยันนะ
ยิงขยันจัดอะเหี้ยเกินไป
ไม่อยากได้ตำรวจคนเมื่อกี้อ่ะ
เอ้ย ตามตามไม่หยุดเลย
เออตามเก่งด้วยนะประเด็นเออ
แบบตามติดอะตามเก่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาคอมเมนต์อะไรวะ ใครเนี่ยอยากทำคลิปเล่นกันใครวะ นี่ใครวะ อยากทำคลิปเล่นกัน เดี๋ยวค่อยตอบนะขอขอแป๊บนึงนะ โคตรใจเย็นครับตอนนี้ตามล่าหาตำรวจอยู่นะครับผมรอแป๊บ
ใคร ไอ้ตำรวจคนเมื่อกี้อ่ะ
สุดยอดเลย
อ๋อตำรวจเหลือสองคน เมื่อเมื่อเช้ามีแปดอ่ะ
โคตรเยอะ
จริง
ขนมปังขนมปังสอบด้วยแหละวันนี้เขาสอบตำรวจก็เลยคนน่าจะเยอะแหละ โยโย่ชิบหาย บางคนอยากเป็นตำรวจเฉยๆนะไม่ได้เพื่ออะไรนะอยากเท่ไง
อ๋อ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยแป๊บหนึ่งมีคนโทรมา
ลง ลงเท่ๆแบบคนอื่นไม่ได้วะ อาสามสี่โคตรเท่อะ ดูสิ เป็นว่า จี ที อาร์ มันมีสอนอใหม่ด้วยนะประเด็นถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เออพี่ตอนรอคนเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
เออ เขาชื่ออะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
หา หายากเลยนะคนเมื่อกี้
ใช่ โอ้
เอ้ยที่โพเสกหรือเปล่าพี่กัญชาแดงอะ
กัญชาแดงไม่ค่อยชินเลยนะตั้งแต่กัญชาเปลี่ยนใหม่อ่ะ
จริงพี่เอ้ยจริงจริง
ไม่มีใครเลย มีแต่ไอ้บ็อกซิ่งกับ ใครไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
น่าจะน่าจะออกแล้วมั้ง
เฮ้ยทำงานดีขนาดนี้ไม่ออกมั้ง อีกสักรอบไหม
ไม่รู้อ่ะมีไหนอะเออ
คนส่วนมากชอบมาขนกัญชานะเขาไม่ค่อยขนยากัน
ใช่
เออ ตำรวจ ที่ไล่เมื่อกี้ อยู่ไหนฮะ
เฮ้ยพี่พี่พี่ตำรวจมีสี่แล้วตำรวจมีสี่แล้ว
ขอแบบนี้สิ เฮ้ย ตำรวจที่ไหล
ที่ไร
เออไม่ได้ตกภาษาไทยคือแบบพิมพ์ผิด แก้แล้วแก้แล้วมีดอกจันด้วยเป็นไง เฮ้ยตำรวจอยากได้ตำรวจถ้าไม่มีตำรวจรอบนี้จะจะไปเกรียนคนแล้วนะ คนในเซิร์ฟมีอยู่หกสิบสาม
โอ้โคตรชอบเลยเมื่อเช้าตำรวจมีแปด
โอ้ยยับอะจังหวะนั้นอะตำรวจถ้าเกิดรู้ว่าพี่พี่มาเกรียนตำรวจทั้งสอนอโอ้โหไล่ยับ
แปดคนนะพี่โยกมาทางสอนอะ
เออ แต่พี่ขี่คนเดียวแล้วตำตำสมมติลองนึกภาพตำรวจแปดคนไล่พี่อยู่คนเดียวโอ้โหโคตรเท่ เท่พอโดนจับด้วย
จริงจริงจริงพี่แบบ รถรถแปดคันอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออ เหมือนนาอะไรนั่นนานาอะไรอย่างนี่แหละ
หาไม่เจอเลย
ถ้าแล้วตำรวจตามหลังเราแปดคันนี่เหมือนนานะ นาอะไรวะ ไม่พูดไม่พูดไม่ไม่ไม่พูดดีกว่า
<laughs>
ยกของหนัก
ตำรวจหาไม่เจอเลย เหลือสามอ่ะ
พ่อนี่ก็ยิงอย่างเลย โจเนอร์เวอร์ได้ไงวะเอ้ยโนเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
มามไร
ฮัลโหลฮัลโหลเห็นชาลีโบกไหม
สลิปโบ
อ๋อ sorry บัว นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่ใช่
ทันเหรอน่ะ
อ่ามันมันมันตามมาด้วยเอาไอ้เหี้ย เออคำคำถามเดียวคือทันมันอะ
ทันมันอ่ะเฮ้ยทันอยู่
เอาไปไหนแล้วไม่รู้อะเมื่อกี้อยู่เนี่ย
โอเคโอเค
ลองเรียกเขาดึงดูอะ เฮ้ยเหมือนพี่จะเจอตำรวจแล้วเหมือนพี่จะเจอตำรวจแล้วเขาน่าจะปล้นมาวะ
โอ้
แป๊บนึงนะ
ใช่ปะ
ขอขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
โอเคพี่
หนึ่ง
มา
สอง
เดี๋ยวสัก สิบนะประมาณห้านาทีสิบนาทีพี่น่าจะปิดคลิปละ
อ๋อโอเคพี่โอเค
อยากออกคลิปจังครับอยากออกคลิปจังครับ
ใครอะ คนนี้อะ
อยากออกคลิปจังครับ
หนึ่ง
ไปไหนไปไหนต่อไปไหนต่อ
สอง สาม
หาตำรวจเนี่ยมีตำรวจอยู่คนนึงตรงนี้
ตำรวจมันมีเอ้ยไอคนเมื่อกี้มันไหนไม่รู้อ่ะ
นี่ไง นี่ไงยืน
ฮัลโหลครับฮัลโหล
นี่
เนี่ยยืนอยู่นี่ไง
ตำรวจมาไล่หน่อยดีไอซีเคอ่ะ
<laughs> ใจใจเย็น กัญชาผมยังอยู่เต็มตัวเลยเนี่ย
เฮ้ย
สิบนาทีอีกสิบนาทีเร็ว
โซแซดเองอยู่ในนี้ไว้
เขาปล้นเขาปล้นอยู่เขาจะทำการ
โอเคครับ
reserve แล้วก็พอดีเลยเดี๋ยวประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็น่าจะออกละ
รีเซิร์ฟ
ไปเกณฑ์คนสักแป๊บดีกว่า
เดี๋ยวถึงยี่สิบจะออกละ
อืม
ห้านาที
ไปเราไปเกณฑ์คนก่อนดีกว่า อยากตามเหรอ มาดิ กูได้คนเกลียดแล้วแหละ
ตามทันไหมน่ะ
อยากออกคลิปอะครับอยากออกคลิปอะครับ
คลิปอะไร <coughs> มึงคุยหรือมึงคุยสุคลิปอะไรอะ
เออเออคลิปอะไรฮัลโหล
คลิปอะไร
ไอเจมอะครับไอเจมอะครับ
ครับคลิปคลิปอะไรอะ
จะมาเป็นหนูทดลองยาให้พวกผมปะ
<laughs> เอางี้
ได้ดีได้ดี
โรเวอร์
ฮะ
ผมขายป้ายนี้เอาป่ะป้ายบูลลี่เอ็กอะล้านหนึ่ง
ผมมีแล้วครับ
อ่า
ขายหมัดไฟวีสอง
ขายหมัดฟองสบู่ หมัดฟองสบู่
มีมีทุกอย่างแล้วครับ
จริงเปล่า
เออ ไปเหอะพี่เจมไปเหอะ
จริงเปล่ามีมีของทุกอย่างแล้วหรือเปล่า
ไปไปเหอะ
ไหนไหนสัตว์หมัดมึงไม่มีไอเวน มีแต่เหล็กโง่ๆเลยของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยในตัว ไอ้สัตว์
มันโง่อะ ยิงแม่งก่อนออกเซิร์ฟป่ะพี่
เอาสิ
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยไปไปไปกัน
เอาให้มันตายเลยนะ
เอาเอาตายเลยแล้วก็ไปทิ้งไกลๆอ่ะ
อุ้ยเชี่ย สัตว์ ระเบิดข้างหูกูด้วย เฮ้ยเราจะไม่ทิ้งเขา อย่าโทษลงโคตรนิ่มอ่ะ
ฮัลโหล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  ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ไปไหนแล้ว
เอ้า ได้ยินไหมน่ะ เอามีไหนแล้ว
ติดระเบิดเดี๋ยวติดระเบิดเอาเฮียเอ้ย ขอเออไอ้เหี้ยขอก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง
เอามีไหนนั่นน่ะ ฮัลโหล
นายรีบไปไหนอะ
เฮ้ยฮัลโหลเอ้า เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลพี่พี่พี่ชาย เอาเฮ้ย รีบไปไหนล่ะ
ป่าระเบิดติดเลยเนี่ย หุ้ยขับเร็วด้วยนะ ตามทันปะเนี่ยกูเนี่ย
จริงจริง โอ้หายไปไหนแล้วน่ะ
เฮ้ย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  ไอ้แค่หลุดหลุดหลุดโค้ง
เฮ้ยหายไปไหนไม่รู้
เอ้ากูมาผิดทางอีก
ไปจัดไปเกินไปเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยไปไวเกิน
ไม่รู้มันไปทางไหนเนี่ยมันมีสองทางแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย หน้าหลังอ่ะ อันนี้เรามาทางเมื่อกี้ทางที่เรากำลังจะมา
เออ โหไวเกินนะ น่าจะเข้าเมืองนะ
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ยนั่นไงข้างบน
แบบเรียกมาคุยก่อนไม่ได้เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
นาย ไอสัตว์ไม่ติด
เฮ้ยเลขหนึ่งสิบรับกาชา
อุ้ย
ไม่รู้ผมยาววงแหวน
ใครปืนหายรอหลังประเทศลี แล้วกูขอตามไปดิ
ไม่รู้ครับแต่ผม
ขอตามไปนี้ก่อนได้ปะล่ะเฮ้ย
ไม่รู้ครับแต่ผมจะเอากาชา
เฮ้ยมันขับรถเร็วเกินอ่ะเฮ้ย
อีรถอะไรโคตรไว
อาสามสี่ทิ้งอะ
อันนี้ อา สามสี่ จริงวะเนี่ยโคตรช้าเลย ตามไม่ทัน
นี่ต้องอัดคลิปแบบเออๆแล้วเนี่ยไม่มีคนให้เกียรติเลยเนี่ย เฮ้ย
มันไม่มีจริง
เฮ้ยเฮ้ย เรามีตรงกัญชาเว้ยเดี๋ยวเราค่อยค่อยไประเบิดตรงนั้นดีกว่า
ไปไปไป เข้าไปสวัสดีกัน ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ต่อยได้ปะ
เฮ้ยทำอะไรกันอะโอ้
ต่อยต่อย
ฮัลโหลครับสวัสดี
ได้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 ต่อยตัวตัว
โทษครับโทษครับ ต่อโต้โต้เลยเหรอ
ว่าไงครับ
เอ้ย
เอาเลยปะ
เอาเร็วเร็วเร็ว รอรอเอาเลยเอาเลยตอนนี้ตอนเนี้ย
เรียบร้อย
โอ้โหกี่คนน่ะ
อุ้ยเขากลับไงน่ะถ้าเกิดตำรวจมาก็ถามก่อนกลับไงน่ะ เฮ้ยมีรถอยู่นั้นคันนึงเดี๋ยวเราไปเอาดีกว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ไปเอาไปละ
เอาเอารถเอารถให้หมดเลยเอารถเอารถระเบิดให้หมดเลย
ไม่ไม่อยากรู้ตอนนี้มันจะกลับไงเฮ้ย มันไม่
เออ
กลับกัน โอ้ยชุบ
เราเราเข้าไปถามปะเอ้ยฮัลโหลรถไปไหน
โอ้ถ้าเกิดมันเห็นพี่ชื่อพี่มันก็น่าจะรู้แล้ว
เจมส์ อยู่ข้างบนยิงแม่ง เฮ้ย คันนี้คันนึง เรียบร้อย ไป
ขอสักคนขอสักคน
เรามาดูความแม่น
เอาคนที่ชื่อเจมส์ก่อนเลยไอ้เหี้ยกูจะเอาคนนั้นพอดี อุ้ยไม่โดนไม่โดน มือสั่นไอ้เหี้ย ไปเถอะนะเว้ย
เฮ้ยล่วงเฉยเลยเอ้า เออ
ไปแล้ว
ไปรับพี่ไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวอะไรก่อน
โอเคพี่
จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ชอบถ้าใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe เฮียกดกระดิ่ง ไปแล้ว